สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันตอบคำถามที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในขณะนี้เพราะนี่คือรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีแห่งนี้นะครับไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้นะครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับต้องดวลกับสิบนักสู้นะครับด้วยการตอบคำถามแบบตัวต่อตัวใครตอบไม่ถูกภายในเวลาที่กำหนดนะครับจะต้องตกลงไปจากเวทีแห่งนี้และหากผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้งสิบคนรับไปเลยครับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท และผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับน้องโบธัญสุพางค์ครับมา เข้าสู่ผู้ต่อสู้คนที่ห้าแล้วนะครับเลือกเฟี้ยวฟ้าวเลือกมานี่ความตั้งใจคือชนะเขาแน่ๆใช่ไหมหรือยังไง
ค่ะ คือพี่เขาเป็นคนแบบ active เขาชอบเต้นตลอดก็นึกว่า
น่ารักมากน้องบา
นึกว่าแบบจะได้สร้างสีสันให้กับรายการค่ะ
อ๋อ ให้เขาลงไปเต้นข้างล่างก็ได้นะ
ไม่เอา หนูกลัว
เอาละครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมนะครับเกมจะเริ่มไม่ได้ถ้าไม่ไปประจำตำแหน่งเชิญเลยครับ และนี่คือการดวลครั้งที่ห้าของน้องโบนะครับเพื่อเงินล้านและสำหรับเฟี้ยวฟ้าวของเราสู้เพื่อค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองยี่สิบวินาทีต่อไปคือคำถามของเฟี้ยวฟ้าว เชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายทางบาดแผล
บาดทะยึก
อะไรนะ
บาดทะยะบาดทะยัก
ถูกต้องครับ
พี่คะ ยึดคำตอบแรกค่ะ ให้มันลงไปให้มันลงไปรำคาญ
ฮะ
ไม่ใช่หนูตอบถูก
บาทไทยยึกไหนอยากจะตบ
พูดผิดอ่ะ
ตอบแบบมีมุก บาดทะยึกแล้วอะไรนะ
บาดทะเยอะ
แล้ว
บาดทะยัก
แม่เราเห็นเขาอารมณ์ดีนี่เราก็อารมณ์ดีตามนะฮะพอตอบได้
ทำไมหนูรู้สึกอารมณ์เสียกับมันเลย
เรียกกำลังใจหน่อยเรียกกำลังใจ
โบมาโบโบมาวู้ฮู้
โอ้โหมีลีลาในการที่เรียกว่ากวนสมาธิผู้เข้าแข่งขันของเรากลับมาที่น้องโบนะครับยี่สิบวินาทีสิทธิ์ในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ ระบำปลายเท้า
บัลเล่ค่ะ
ถูกต้องครับบาเล่
บอบัลลังก์บัลหลุยบัลไม่มีหรอคะ
เขาสไตล์นางเอกไง
อ๋อเหรอคะ
มาที่เฟี้ยวฟ้าวครับ
อืม
มันเร็วไหมรู้สึกมันเร็ว
เร็วมากค่ะมันกระจุกเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเล่นมุกไหม
นะคะเล่นมุกก็ได้ค่ะอยาก
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกเท่านั้นกับคำถามนี้ครับ ขว้างไปแล้ววนกลับมา
คว้าไป ดังมุมแมลงเนี่ย
นี่
ฮัชฟ้ามุมแมลงครับผมซุปเปอร์
ถูกต้องครับ
แน่ ไอ้ป๊อกป๊อกป๊อกฮัชเย่ ว่างไปมุมแมลงนี่
เป็นการดวลที่ฮามากๆเลยทีเดียว นะครับไม่ใช่แค่ตอบคำถามธรรมดาลีลาเธอไม่เป็นรองใครนะฮะ
จ้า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 พี่เบิร์ดรักทุกคนนะฮะ
เดี๋ยวอยากจะดูตอนตอบไม่ได้มากๆเลย นะฮะกลับมาที่น้องโบกันแล้วยี่สิบวินาทีและตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ อดีตนายกรัฐมนตรีที่มีบ้านเกิดอยู่สุพรรณบุรี
บรรหารศิลปะอาชาค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้ย ยาวมาก
อุ้ย
ถ้าเป็นเฟี้ยวฟ้าวพี่เราจะเล่นมุกยังไงคะ
บรรลือฤทธิ์มั้ง เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เลยชื่อเต็มด้วยอ่ะ
เอาละสิ เฟี้ยวฟ้าวถึงขั้นอึ้งไปเลย
เอาแล้ว
เอ๊ะคำถามจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
หนูว่ามันต้องยากขึ้นยากขึ้นแน่ๆเลย
จะอยู่หรือจะไป
อยู่ ถามหนูป่ะคะ
ยี่สิบวินาทีนี้จะเป็นยี่สิบวินาทีสุดท้ายของเฟี้ยว
ไม่เอาพี่เอ เอ
ยังไม่ใช่ขนาดนั้นอยู่ที่ว่าตอบได้หรือเปล่านะครับหายใจลึกๆตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีกับคำถามนี้ครับ
โอเค ได้
ปรากฏการณ์ลูกไฟกลางลำน้ำโขง
บังไฟพญานาค
ถูกต้องครับ
แม่อยากให้มันตอบผิดจังเลยอ่ะ
ดูลีลาแล้วแบบนะ
ชนะเลิศอะค่ะ
นะฮะ
กลับมาที่น้องโบแล้วนะครับยี่สิบวินาทีกับคำถามนี้ครับ สถานสงเคราะห์คนชรา
บ้านบางแคค่ะ
ถูกต้องครับ
พี่ทอง น้องเขาถามถึงอ่ะ
ถามทำไมยังอีกหลายปีนะ อีกตั้งสองปีกว่าจะได้บ้านบางแค
กลับมาที่เฟี้ยวฟ้าวยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกเท่านั้นกับคำถามนี้ครับ เยาวชนไทยอายุไม่ถึงสิบแปดปีทำผิดต้องโทษต้องไปอยู่ที่นี่
ไม่ได้ไม่ได้
นึกอะไรออกพูดออกมา
ต้องเนรเทศ ต้อง
ไม่ใช่
อะไรนะต้อง
พูดออกมาดิ เร็ว
อะไร
อะไรเร็ว
ปนาปวีนาไม่รู้ไม่เอา ไม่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 เอา ต้องไปอยู่ที่นี่ที่ไหนเวะ บ้าน
เดี๋ยวนะ ผมอ่านคำถามไปสิ่งที่คุณตอบมามีอะไรบ้างนะจระเข้ มีอะไรนะมีปวีนาคืออะไรอ่ะ
พี่นาช่วยเด็กไง
อ๋อช่วยเด็ก แล้วไอ้จระเข้ทำไมมันต้องไปอยู่ที่นั่นน่ะเยาวชนไทยอายุไม่ถึงสิบแปดปีทำผิดต้องโทษไปไปจระเข้เลยเหรอ
บ้า ค่ะ บ้านหนูอยู่จระเข้บัวค่ะ หนูก็พูดไปเรื่อยอะค่ะ คือใจใจมันนึกถึงแถวหมู่บ้านแล้วค่ะ
แล้ว
โอ๊ยเดี๋ยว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 ไม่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 เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเขาคุยได้กับแฟนเขาอยู่โอ
ว่าแม่ก่อน
เค อันนี้จะเอาเราใช่ไหมพี่
ยังยังยัง
อ๋อปวดมดลูกอ่ะ กลัว
เฟี้ยวฟ้าวหันมาคุยกับพี่ก่อน
จ๋า ไม่เอาเอ้ยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวยอมอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้อย่างนี้จะจะปล่อยอิมเลยแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวผมยังไม่เฉลยเลยว่าคำถามมันคืออะไร
โอเคโอเค โอเค
คุณตอบไม่ได้เลยใช่ไหม
เราไม่ได้
อ้าวมาถามน้องโบตอบได้ไหมครับ
บ้านเมตตาป่ะคะ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ บ้านกรุณา
เห็นไหม
หนูไม่รู้จริงๆนะเนี่ยหนูไม่รู้ว่าบ้านเมตตาคือเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดปีอะ
แล้วเคยไหมเคยอายุไม่ถึงสิบแปดปี
ถึงแล้วผ่านมาแล้วพี่เองก็หน้าหน้าเด็กเฉยๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เฉลยแล้วใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะพี่เอ็มไม่อยากเล่นตรงนี้อ่ะ
เราเล่นไปแล้วไง
เอ้ยหนูกลัวจริงๆอะเนี่ย ตุ๊กตาได้ไหม
ตุ๊กอะไรตุ๊กตา
ตุ๊กตุ๊กตาก่อนเดี๋ยว
คืออะไร
อะไรคือตุ๊กตา
หนูกลัวจริงๆนะ
ไม่เชื่อหรอก
น่ะ พี่เอจะปล่อยบอกนะ
มันมันไม่มีอะไรหรอก
นั่นไงพี่เอไม่เคยไงพี่เอก็เดี๋ยวพี่เอก็โอเคตกลงอีกอะ มันยุกลุกไม่ไหวจริงๆอันเนี้ยขาสั่นอะ
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะมายืนยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆอ่ะเดี๋ยวพี่ประคองพี่ประคอง
ขอบคุณค่ะ
ยืนนิ่งๆนะ
พี่พี่เอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอนะ
ทำไม
จะจะปล่อยบอกบอกจริงๆนะกลัว
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกลัวจริงๆอะไม่เอาอะเขากลัว
กลัวยังไงก็ต้องลงไป
ทำไมอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ละได้ไหมอะ
อ่ะ เอาให้พิเศษของคนอื่นคนอื่นเอาเท้าลงเอาหัวลงเลย
โอ้โห เฮ้ย กลัว
ไม่ไม่อ่ะยืนดีๆยืนดีๆเดี๋ยวพี่จับมาถ้ามือพี่จับอยู่พี่ไม่ปล่อยจริงๆอ่านะโอเคป่ะอ่าโอเคนะ
โอเค
อ่ะยืนดีๆยืนยืนเอาเท้าให้ตรงๆเอาเท้าให้ตรงๆไม่คุยกับโบก่อนคุยกับโบ
เอ้ยเฮ้ยพี่เอ ไม่คุยได้ไหม
คุย
ไม่
ไม่แล้วทำไมมือต้องจิกขนาดนี้ด้วยเดี๋ยว
ไม่ไม่โบโอเคน้องเก่งมากโอ้ยพี่เอ
ฮะ เดี๋ยว
โอ้ย
น้องเขาเก่งมากแล้วไงอ่ะ
เก่งเก่งไม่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 
อวยอวยพรเขาหน่อยอวยพรเขาหน่อย
ไม่
อวยพรเขาหน่อย
ไม่
บอกโบหน่อย
ไม่เอาไม่ไม่เอา
อย่าอย่าจิกพี่ขนาดนี้
อ่ะเอาไม่เล่นนะกลัว
<laughs>
ไม่เอาอะไม่เอาไม่ไป
ใจเย็นๆใจเย็น
อ่ะลงไหลเรียกกัน
เฟี้ยวฟ้าวมา
เฮ้ย
พร้อมนะ
มันไม่ได้น่ากลัวเลยใช่ใช่
ไม่น่ากลัวเลยโอเคแปลว่าอะไร
อู้
โอเคแปลว่า
อู้อู้
โอเคไหม
ไม่ไม่ อู้อู้
โอเคไหม โอเคไหม
ไม่ตอบ
อ้าวโอเค
โอเค
โอเค
อู้
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ไฮลักรีโว สี ที โอ เอ Note and Clean สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Baby My Healthy Plus Vitamilk Double Choco
ปวีนาไม่ลงไม่เอาไม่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  ไม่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 เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเขาคุยได้กับแฟนเขาอยู่อ่ะไอ้ปวดมดลูกอ่ะ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวยอมอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้อย่างนี้จะจะปล่อยอิมเลยแน่เลยอ่ะตุ๊กตาได้ไหม
ตุ๊กอะไรตุ๊กตา
ตุ๊กตุ๊กตาก่อนเดี๋ยว
คืออะไร อ่ะเดี๋ยวพี่ประคองพี่ประคอง
ขอบคุณค่ะ
ยืนนิ่งๆนะ
พี่พี่เอเดี๋ยวก่อนพี่เอ
คุยกับโบก่อนคุยกับโบ
ไม่คุยได้ไหม
คุย
ไม่
ไม่แล้วทำไมมือต้องจิกขนาดนี้ด้วยเดี๋ยว
ไม่ไม่โบโอเคน้องเก่งมากโอ๊ยพี่เอ
ฮะ เดี๋ยว
โอ๊ยไม่เอา
อย่าอย่าจิกพี่ขนาดนี้
อ่ะเอาไม่เล่นนะ
อ่ะลงไหลเรียกกัน
เอาเฟี้ยวฟ้าวมาเร็ว
ครับ
เฟี้ยวฟ้าวมา
เฮ้ย
พร้อมนะ
มันไม่ได้น่ากลัวเลยใช่ใช่
ไม่น่ากลัวเลยอ่ะไหนบอกซิว่าโอเคแปลว่าอะไร
อู้
โอเคแปลว่า
อู้อู้
โอเคไหม
ไม่ไม่ อู้อู้
โอเคไหม โอเคไหม
ไม่ตอบ
อ้าวโอเค
โอเค
โอเค
อือ
โอเค
อือ
เป็นยังไง
โอเคโอเค
โอเค
โอเค
โอ้ยเหงื่อแตกเต็มเลย
เฟี้ยวฟ้าวเราโอเคนะฮะนะฮะโอเคอยู่แล้ว เอาละครับผ่านคนที่ห้าไปได้แล้วมาดูกันเลยดีกว่าว่าค่าหัวของเฟี้ยวฟ้าวเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นบาทครับ เงินสะสมผ่านไปห้าคนครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยบาท
โบคะหยุดเล่นเลยค่ะโบ
มีทางเลือก
หยุดเล่นเลย
ตอนนี้ครับมีทางเลือกให้โบธัญญสุพางค์เลือกที่จะสู้ต่อไปแล้วได้ตัวช่วยในการผ่านอีกหนึ่งครั้งเป็นสองครั้งหรือจะหยุดอยู่ตรงนี้เงินสะสมหารสอง ห้าหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทกลับบ้านไปน้องโบจะเลือก
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
หยุด หยุดเลยหยุด
ไปต่อครับ รับสิบผ่านไปอีกหนึ่งครั้งเป็นสองครั้งแล้วนะครับใครจะเป็นนักสู้คนที่หกที่เขาจะเลือกมาเชิญเลยครับ
เซฟ เซฟ เซฟ
สี่แล้วกันนะคะ
เลือกหมายเลขสี่ครับ แนะนำตัวหน่อยคุณปู
ค่ะ
คุณปูเป็นใครมาจากไหนเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปุริดากุลดีนะคะ อายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ เป็น hair stylist แล้วก็อาจารย์สอนทำผมด้วยค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกน้องโบสักหน่อยไหมครับ
ก็ปกตินะคะ ก็ติดตามผลงานน้องโบอยู่แต่ว่า อยากเห็นน้องโบนะคะ ว่าเวลาตกจะท่าไหน
โอ้โห กะว่าต้องเห็นเขาตกไปแน่ๆ
แน่แน่ค่ะ
ด้วยฝีมือของเรา
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มดวลกันได้เลยครับ และนี่คือก้าวที่หกนะครับเข้าสู่เงินล้านของน้องโบธัญญสุภาง และสำหรับคุณปูนะครับสู้เพื่อค่าหัวที่อยู่ตรงหน้าของตัวเองใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลกันครั้งนี้ยี่สิบวินาทีคำถามแรกของคุณปูครับ ช้อนขนาดใหญ่ใช้ตักข้าว
ทัพพีค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้โหดูเหมือนง่ายๆสำหรับคุณปูเลยนะครับมาที่น้องโบกันบ้างยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ของใช้นั่งคู่กับโต๊ะ
เก้าอี้ค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณปูแล้วครับ มันเร็วเหลือเกินไหมฮะ
เร็วค่ะ
เร็วเลยเอาละสิ
ทำไมข้างล่างมันอุ่นๆ
ยืนดูคนอื่นมาดูเหมือนจะนานมาถึงตัวเองแล้วนี่มันเร็วเหลือเกินยี่สิบวินาทีนี้ต้องตอบให้ถูกเท่านั้นกับคำถามนี้ครับ ผักริมรั้วนิยมมาทำแกงจืด
ตำลึงค่ะ
ถูกต้องครับตำลึง มาที่โบแล้วนะครับยี่สิบวินาทีสองตัวช่วยในการผ่านกับคำถามนี้ครับ ชื่อต้นไม้ที่ปลูกไว้รอบสนามหลวง เร็วครับ
สนับสนุนโดย Vaseline Deep Restore Lotion Attack ทรี ดี Clean Action Samsung Galaxy Tab เอส สอง
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับและนี่คือก้าวที่หกนะครับเข้าสู่เงินล้านของน้องโบธัญสุภางและสำหรับคุณปูนะครับสู้เพื่อค่าหัวที่อยู่ตรงหน้าของตัวเองมาที่โบแล้วนะครับยี่สิบวินาทีสองตัวช่วยในการผ่านกับคำถามนี้ครับ ชื่อต้นไม้ที่ปลูกไว้รอบสนามหลวง เร็วครับ เร็วครับนึกอะไรออกได้ครับเร็วครับสิบวินาทีแล้วครับ
ฮะ
มีตัวช่วยในการผ่านนะครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านนะครับกลับมาที่คุณปูครับ
มะขามค่ะ
ถูกต้องครับมะขามครับ
โอ้ย
โม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ค่อยได้ไปแถวสนามหลวงใช่ไหม
เป็นพี่พี่ตอบขนุนแล้วนะเนี่ย
ต้นมะขาม
มะขาม
อ่านะครับเรียกว่าอยู่รอบสนามหลวงเลยเออเรามีเคยมีคำพูดเหมือนแบบว่ามีหมอดูอยู่ใต้ต้นมะขามอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะอ่านะครับโอ้โหพลาดไปเหลือสิทธิ์ผ่านอีกหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับโยนกลับมาที่คุณปูคุณปูตอบได้เพราะฉะนั้นกลับมาที่น้องโบอีกหนึ่งครั้งยี่สิบวินาทีนะครับกับน้องโบธัญญสุพางและคำถามก็คือ ชื่ออาหารจีนปรุงด้วยเครื่องเทศสมุนไพรจนได้น้ำสีเข้ม
พะโล้
ถูกต้องครับพะโล้ เอาคุณธงธงเป็นอะไร
หนูไม่ได้อ่ะ ทำไมอยู่ดีแบงค์ไปเลยอะไรนึกหนอกมันเป็นอาหารจีนเหรอคะพะโล้เนี่ย
อ่าใช่พะโล้ไงไข่พะโล้
เหรอ
เมื่อกี้มะขามหนูก็แบงค์อย่างนี้แหละ
ต้มหมูพะโล้
ฮะ
พี่เมื่อกี้มะขามก็แบงค์อย่างนี้นะ
เนอะอยู่ดีมันงงอ่ะ
ถ้ามันแบงค์มันก็แบงค์
มันแบงค์ไปเลยเนอะ
แบงค์
ใช่
คนสวยๆมักจะแบงค์ข้างๆกัน
เอาละครับตอบได้ไปแล้วนะครับกลับมาที่คุณปูนะครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกเท่านั้นกับคำถามนี้ครับ เพลงนี้ใช้บรรเลงในงานศพ นึกอะไรออกพูดออกมาเลยครับเร็วครับ ลองเดาดูครับถ้าตอบไม่ได้ก็เดาดูครับเร็ว พูดออกมาสักสักคำ
เพลงที่ใช้บรรเลงในงานศพโอ๊ย
เร็วครับ หมดเวลา ไม่พูดสักคำเลย
นึกไม่ออกค่ะ
น้องโบทราบไหมครับ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบด้วยเอาละสิมีใครรู้ไหมครับบนเวทีนี้
ไม่ทราบนี่ขนาดสนิทกับสัปเหร่อนะคะยังไม่ทราบเลยนะคะเพลงนี้นะคะ
เต้รู้ไหมครับพี่ธงธงไม่รู้แฟร์รู้ไหมครับ
ไม่รู้เลยครับ
เพลงชื่อพญาโศก
โอ้ย
จำได้ไหม
มันงงไอ้ตัว
ละครช่อง
ตื้อดื้อ
นั้นน่ะเนาะ
เจ็ดสุขเสาร์อาทิตย์
ดื้ ใช่
อ๋อ
ปกติเพลงนี้พี่ธงน่าจะคุ้นดีนะคะเห็นบอกแบบสามีชอบกล่อมนอนเพลงนี้
คุณปูดูเหมือนตอนแรกจะมาดีๆนะครับเจอคำถามนี้นี่พูดไม่ออกสักคำเลยเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้มีอะไรอยากจะบอกน้องโบสักหน่อยไหมครับ
น้องโบนักโบมากค่ะมานิ่มๆเลยค่ะแต่แบบโห สุดยอด
เราเราโบกไม้โบกมือสักนิดนึงเวลาเราไปแล้วเรา bye bye กล้องหน่อย bye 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 bye
เขากำลังโบกมืออยู่นะคะพี่
และคุณปูก็จากเราไปเรียบร้อยแล้วมาดูกันดีกว่าว่าค่าหัวของคุณปูเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นบาทครับ สะสมไปแล้วนะครับหกคนนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งร้อย บาทครับตอนนี้
โอ้ยเมื่อกี้ตอบไม่ได้เลยอ่ะมันยากอ่ะเวลามันยาก
เข้าสู่การดวลครั้งที่เจ็ดที่ใกล้เงินล้านบาทเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วจะเป็นใครนักสู้คนต่อไปเชิญเลือกเลยครับ
เบอร์สิบเบอร์สิบ
มองอีกสักนิดหนึ่งเต้เป๊กกี้ แล้วโบจะเลือกหมายเลข
หกค่ะ
หมายเลขหกครับเป๊กกี้ครับ
ขอบคุณที่มอบตำแหน่งนี้ให้ดิฉันค่ะ
ยัง
ไม่ใช่ครับไม่ได้ตำแหน่งอะไร
เอาไม่ได้ตำแหน่งนะคะ
คุณจะเป็นนักสู้คนที่เจ็ดที่น้องโบเขาจะสู้ด้วย
แล้วโบจะเสียใจและจะจำชื่อพี่ไปตราบเท่าชีวิตโบจะหาไม่ค่ะโบ
นี่เป็นไงเขาขู่คุณมาตลอดเลยเลือกเขาปุ๊บคำพูดเขายิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเอาละครับการดวลครั้งที่เจ็ดจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันในวันต่อไปเพราะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับสมัครเข้ามาร่วมเป็นนักสู้ในรายการของเรานะครับเข้าไปใน Facebook Fanpage นะครับ Still Standing Thailand นะครับแล้วก็รีบสมัครกันเข้ามาวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ Baby My Hilux Revo Coke Vaseline Barbecue Plaza Nescafe Yamaha Attract ทรี ดี ซี ที โอ เอ และแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ ติดตามและเอาใจช่วยน้องโบกันต่อไป ดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างน้องโบกับเป็กกี้นะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand สวัสดีครับ ลักษณะนามของธูป
ดอก
ถูกต้องครับ
พี่คะ
คุณธงมีอะไร
มันตอบคำถามหรือมันด่าหนูคะ
เขาตอบคำถาม